หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อ 18,000 มีมาตรการป้องกันเต็มที่ไปชมบรรยากาศนะครับที่ตลาดนัดคลอง 8 ธัญบุรี นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่ตลาดนัดคลอง 8 ถนนรังสิตนครนายกนะครับ หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อนะครับ ตัวเลขเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ มีผู้ติดเชื้อถึง 18,027 คนนะครับ นี่ไปดูบรรยากาศนะครับ ก็มี ชาวบ้านนะครับก็มาจับจ่ายซื้อของนะครับ กันอย่างคึกคักเลย แต่ก็สังเกตว่าทุกท่านนะครับท่านผู้ชมก็จะ ใส่แมสกันทุกคนนะครับ ระมัดระวังป้องกันอย่างดีเลย ขณะเดียวกันนะครับก็ตัวเลขผู้ที่ หายป่วยแล้วกลับบ้านนะครับอยู่ที่ 13,402 คนนะครับ สำหรับยอดผู้ป่วยสะสมนะครับอยู่ที่ 586,451 คน ยอดผู้หายป่วยสะสมอยู่ที่ 377,896 คน ในขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมก็มีผู้เสียชีวิตถึง 133 คน สำหรับยอดที่กำลังรักษาอยู่ที่ตัวเลข 205,002 คน นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ตลาดนัดคลอง 8 ธัญบุรี ถนนรังสิตนครนายก นี่ก็มี คนก็มาจับจ่ายนะครับ ซื้ออาหารนะครับ สังเกตว่าก็จะมีการป้องกันนะครับ เป็นมาตรการการป้องกันเต็มที่เลยนะครับ นี่อาหารก็ยังพอมีอยู่นะครับ ทางเพจเป็นตาฮักอยู่ในเครือ MGR ออนไลน์แล้วก็ช่อง News One นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยนะครับ รอดพ้นจากสถานการณ์โควิด 19 เราจะฝ่าวิกฤตนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีนะครับ
เราจะไม่ขายสินค้าให้นะครับ